เชื่อมปิดระบบ ความร้อน เรียบร้อย คีนล็อก ปิดท่อน้ำยา ปิดท่อน้ำยาเรียบร้อย คัตเตอร์ไฟแช็กเตรียมพร้อม คัตเตอร์ตัดท่อ โอเคเรียบร้อยซึมไม่มีรั่ว ปิด ปลายนิดนึง เป็นแนวกันลวดเชื่อม แล้วก็ป้องกันไฟ เรียบร้อย ไฟ น้ำสูบมาใหม่ นี่เข้าไป อัดให้เต็มรู โอ้เรียบร้อย ง่ายๆครับเชื่อมปิดระบบ นี่ครับ ครับ เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยครับ อันนี้ตู้เย็น2ประตูนั้นตู้แช่ชาร์ป เชื่อมปิด พร้อมกันเลยวันนี้2ตู้